ขอพระไทยผีเสื้อข้างใน ที่วอนบินที่ฉันไม่ได้รู้สึกว่าฉันประมาทตั้งแต่ตอนที่ยังไม่สูงไม่พ้นรังเรา จะต้องทนเป็นคนที่งาม ไม่ลองวิ่งฝืนมากก็ตามหัวมูลจนจะปวดกระลา ฉันสัญญาว่าจะเลิกควรเรื่องยานางไปซะเพื่อตัวฉันนั่นเองจำเอาไว้ไม่เกรง ยามใดเราเจอเขาชะตาคงไม่ล้อเล่นกับเราเชื่อตัวเขาไม่ใช่บุกเสียงก็ควรตามติดเหมือนเงา ไม่ต้องพร้อมลาเวอร์วังขอแค่ฉันด้วยกันกับเขาฉันพร้อมสละ ไรเรื่องไรเลิศยิ่งกว่า คืนนี้พบหน้ากันเอ่ย คืนนี้ใช่ไหมไอ้สัตว์จะไปสักพักแล้วนะที่ไม่ต้องขอให้มาจับตอบอย่างโอใช่ปะพูดได้ไหมวะก็ตอบอยู่แหละก็เลยเรียกคำถามที่ไม่อยากตอบ ยงยากชิบหายผมไม่ชอบเรื่องยากชิบหายนะควายกูจะเลือกยากหมดเลยว่าไอ้ชิบหายเขาเรียกแล้วกูเขาจะเริ่มจะผ้างั้นลองเปลี่ยนไปเรื่องเสียวๆกันก่อนจะดีกว่าเมื่อเราเจอเขาเมื่อกูเจอเขาจะจับให้เสียแบบนั้นจากใจเถอะเลือกเราจะปรับเอาไม่ต้องปรับเดี๋ยวพ่อไปทั้งหามทั้งเชือก คุณพระเราเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วเนี่ยแล้วทุกอย่างมันก็ดูทรงๆมันนะพะวงกูตายคนเดียวแน่ทำไมไม่เข้าท่าเมื่อเราพบหน้ากันเอ่ย
เมื่อเราพบหน้ากันเอ่ย
เราทำเรื่องเกินแก้หรือไม่
เย็นไว้
ถ้าเรายอมเขาจะอยู่หรือไปเกินไปถ้าเกิดเขายอมทนเพราะฉันนี่เองเป็นแบบนั้นไรยำเช่นไหนชีวิตเราจะเป็นคนหรือคิดไว้ไม่ถูกกันไหมเขาเป็นคนสอนให้เราเลือกเขียนเอง
แม่งเจ๋ง
เขาควรเลือกได้ถ้าเขาคิดจะอยู่หรือไปแม่ห่วงใจดวงนี้จะหวั่นเกรง อดใจไม่ไหวอยากทุ่มอยากเสียวอยากเซ็กและทำให้ร้องไปด้วยจะร้องยังไงให้ได้เราจะทำเลยไม่หังเวกเสียนให้เขาลงอมไปอมควยเอ้ยนี่แย่จะตายจะไม่ได้สุดท้ายก็เศร้าไปน้ำพูดว่าจะปากจะอมน้ำ ตั้งสติใจเขา
เดี๋ยวใช้ลิ้นค่อยๆเรียนรู้
เขาควรคู่กับความรักเชื่อใจหรือจะเอาตูดนกให้มันลึกเข้าไป จะเพิ่งมาถึงได้ไหม
เดี๋ยวจัดให้แตกไวๆคืนนี้ยึด้แม่
คืนนี แค่เมื่อเราเจอเขา มันจะอ่อนโยนไหม หรือจะกล่าวเขาจะสุขไหมหรือเราจะทำมันเหี้ยขึ้นอีกร้อยเท่า หรือนี่คือสายสัมพันธ์ระหว่างเราหรือฉันคิดเกินไปไหมฉันพร้อมสงบเรื่องไหนก็พร้อมประสบ เมื่อเราพบหน้า กันเอ่ย